ครับวันนี้เรามารีวิวเก้าอี้นั่งครับที่ลิก้าได้ใช้นั่งเพื่อทานข้าวแต่ละมื้อครับ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วครับขอพ่อ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่ๆเขาก่อนครับโอเคก็ กล่องค่อนข้างกระทัดรัดครับเป็นลักษณะเก้าอี้ราคาเท่าไหร่นะครับแม่โบ
เอ่อ600-700เนี่ยค่ะจำไม่ได้
600-700 บาทเอง จริงๆลิก้าไม่ได้ใช้อันนี้นะครับแต่ว่าลองซื้อมาราคาไม่แพงเลยนะครับเดี๋ยวผมโชว์รูปที่ลิก้าใช้บังเอิญก็ไม่ได้ซื้ออีกแล้วครับมีน้องสนิทกันได้ให้มา อันนั้นเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าแบบนี้ดีตรงที่ว่าสมมุติว่าเรามาเที่ยวเรามาพักที่ สถานที่ที่เราจะต้องแบบ เดินทางแบกของนะครับ ผมว่าเก้าอี้อันนี้ก็ ไม่เลวโดยที่ว่า เรามีติดรถไว้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ ให้เจ้าตัวเล็กได้ใช้ นะครับ
มันกางให้อีกไหม
หลักๆเลยเนี่ยก็จะมีตัวเก้าอี้ครับตัวเก้าอี้แล้วก็มีสายเรียกว่าเป็นสายรัดนะครับเป็นเหมือน safety belt ไม่ให้เจ้า
ในนี้
ตัวเล็กล้มนะครับแล้วก็
ในนี้มีสายไว้รัดกับเก้าอี้เวลาเราไปข้างนอก
อ๋อมีสายรัดเก้าอี้ไว้เพื่อ ในกรณีเก้าอี้จะขยับนะครับเมื่อเราไปข้างนอกแล้วก็มีถาดวางครับ ถาดวางมันก็จะดูแบบกล่องแก่งนะใช้ภาษายังไงดี
ยางกลางไม่สุด
มันดูแบบว่าไม่ค่อยแน่นหนามากแต่ราคาไม่แพงครับแล้วก็เบามากเล็กมาก แต่เราไม่ได้ใช้ประจำครับ
เออเล็กจริงด้วย
ตอนนี้เรา ประกอบก็เรียกว่าเป็นที่เรียบร้อยโดยการ เสียบช่องเข้าไปนะครับ เสียบ เราก็จะได้เก้าอี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวเล็กทานข้าวพร้อมกันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ไอ้ยิ้มด้วยอ่ะไอ้รู้เรื่องนะเนี่ยย้อนแสงต้องไปถ่ายจากฝั่งนู้น
อาจ้าจ้าจ้า อาจ้าจ้าจ้า
แม่ไปหยิบทิชชู่
อาจ้าจ้าจ้า อาจ้าจ้าจ้า กินข้าว มีโต๊ะใหม่แม่โบซื้อให้แม่โบชอบช้อปปิ้ง Shopee
อ้าม
เอ้ ย อร่อยเหรอมิก้า
อร่อยพี่ครับ เออ
อร่อย <laughs> ก้าวบอกอร่อยใช่ไหม
อามา อืม อืม